สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์สะดวกคุยอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ครับครับสะดวกอยู่ครับสะดวก
ครับครับผมก็วันนี้ก็อยากจะโทรมาขอแนวทางเลขล่างแล้วก็เลขทำพิธีของอาจารย์นะครับ
อ๋อครับได้ครับ
ครับผม FC ก็ถามหากันเยอะเลยครับอาจารย์ ครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะรอแนวทางเลขทำพิธีอาจารย์ได้ทำพิธีไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ทำไปแล้วครับทำไปแล้วเมื่ออังคารเมื่อวันอังคารครับ
ครับ งวดนี้มีอะไรผิดปกติหรือว่าแปลกๆไปจากงวดก่อนหน้านี้ไหมครับอาจารย์
เลขนี้มันเห็น เลขเบิ้ลนะครับ
โอ
ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เลขเบิ้ล
้
<laughs> หนึ่งคือไม่ค่อยชอบด้วย ไม่ค่อยชอบ
อืมครับมันเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ ครับเป็นเลขเบิ้ลเลยนะครับเลขเบิ้ลด้านหลังเลย
อืม
เอ๊ะทำไมเห็นเลขเบิ้ลเนาะ
ครับ
ก็ยังไม่แน่ใจเลยยังไม่แน่ใจ หนึ่งก็คือว่าเราไม่ชอบเลยเลขเบิ้ล ครับก็เลยจำเป็นก็ต้องเอาจดไว้อยู่จดไว้อยู่ครับ ก็กะว่าใกล้ๆวันนั่นนะถึงจะลองดูอีกทีนึงนะ ใกล้วัน แต่ไหนก็เห็นมาแล้วก็ไม่รู้เผื่อมันมาเบิ้ลเลขสามตัว นั่นนะ สามตัว
ครับ
จะมีตัวเก่าติดอยู่ตัวเก่าติดอยู่
มันเบิ้ล ครับ แล้ว
ตัวเก่าติดอยู่หางหนึ่งครับ
ครับ
เห็นอยู่ครับ
แล้ว
หางที่สูตรคำนวณนี่แหละครับ
ครับ ก็คือปกติที่อาจารย์ไปทำพิธีหรือว่าไปขอเลขต่างๆนี่ปกติไม่เคยได้เลขเบิ้ลเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับไม่เคยครับ ไม่เคยได้เลขเบิ้ลเลยหรือจะนั่นไป <laughs> มากเกินไปหรือเปล่าถึงเห็นเลขเบิ้ล ครับ
อืม ครับ
อันไหนก็ไม่เป็นไรก็ถ้าชอบก็เอานะครับ
ครับ
ลองดูก็รอนู่นใกล้ๆอีกทีนึงเผื่อใครไม่ชอบเลขเบิ้ล แต่นี่เนี่ยก็มันเห็นเลขเบิ้ลเนาะเห็นเลขเบิ้ล ท่านบอกเลขเบิ้ลมา ท่านบอกมา5ตัวนะแต่ตอนนี้ผมตัดเอา2ตัว
โอ
ตัดเอา2ตัว้ แล้วมาประกบอีกตัวที่เป็นสูตรคำนวณไปครับ
ครับ ครับ
นั่นเป็นสูตรคำนวณไปก็ ให้แม่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่เลยครับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
ครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้2ใบได้2ใบ ครับงวดนี้ลองดูว่าเผื่อมันมาเบิ้ลเลยให้แม่บ้านไปซื้อดู
ครับ
ครับเผื่อมันจะมาตรงอื่นมารางวัลหรือมาอะไร นั่นนะ ครับ
ก็คือส่วนตัวนี่แอดมินคิดว่าเทวดาเพื่อนคนมาบอกคงมาบอกเฉพาะตัวที่มันจะออกหรือเปล่าครับอาจารย์มันเลยออกเป็นเลขเบิ้ลเนาะ
ก็ถึงว่าเลยครับนั่นนะ แต่เขาก็ว่าเลขตัวนี้นะเลขตัวนี้นะเขาบอกว่างวดนี้มันจะออกตัวนี้นะวันนี้ แต่เอ๊ะทำไมบอกเลขเบิ้ลเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่เป็นไรบอกเลขเบิ้ลเอาอย่างเงี้ย
ครับ
เผื่อใครชอบบอกเขาไป แต่ขอเลขล่างเขาด้วยเลขล่างสองตัว
ครับ
ครับเขาก็ให้มาสองสามหางนี่นะสามหางเลขล่างสามหาง ครับให้มา
อืม ครับ
มันก็อยู่ในสามตัวที่เขาให้มานี่แหละครับมันอยู่ข้างหน้า ให้มา
ครับ
ครับเลขล่างนั่นก็ลองดูเผื่อมันมา ครับ
ครับครับผม
ชอบเอาไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาก็ได้เลขเบิ้ลเนาะผมก็ไม่ชอบ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าแต่เดิมทีอาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นนะ ใช่ใช่ครับใช่ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ล ครับไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ล
ครับ
ครับหางเดียวเนี่ยนะครับแต่ ก็มีในสูตรคำนวณก็มีอยู่หางหนึ่งเนี่ยมันสองหางกับเลขเบิ้ลติดต่อกันเลยมันต่อกันเลย เห็นต่อกันเลย
ครับ
ครับเห็นต่อกันเลย
เลขตัวนี้อาจารย์ได้บอกให้ใครไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หรือยังครับอาจารย์
ก็มีเป็นบางท่านครับมีบางท่าน บางส่วนให้ไปอยู่ครับให้ไป กลัวซื้อไม่ทันเฉพาะ คนที่มีไลน์มีอะไรนี่นะครับ คนที่มีไลน์ก็จะบอกตามไลน์ไป
อืม ครับครับผม
ครับส่วนที่ท่านยังไม่มีไลน์ก็ยังไม่ได้บอกเลยบอกไม่กี่คนเองครับ
อืมครับครับผม
บอกไม่กี่คน แต่ให้ก็ไปลองเสี่ยงดูลอตเตอรี่
ครับครับครับ
ครับ
อาจารย์ได้เลขตัวไหนครับอาจารย์ที่ทำพิธีได้มาเนี่ยครับ
มี53688ครับ นั่นนะเห็นมาอย่างนี้แหละครับ <laughs> ถึงว่า
อืม
แล้วอาจารย์จะจับคู่เป็นยังตัวไหนบ้างคะอาจารย์
แต่ผมไอ้53นี่ผมมาจับเอาในสูตรที่คำนวณไปก็มาจับเป็น453แล้วก็มาแบ่งเป็น688ครับสองหางครับ แค่นี้เองครับนั่นนะ
เอาเป็น53กับ688ใช่ไหมคะ
453กับ688ครับ
อ๋อค่ะ
สองหาง ครับ นั่นนะส่วนเลขล่างก็สามหางเองครับหลักเดียว ครับ ก็เลขล่างเนี่ยก็มี50 59แล้วก็53แค่นี้แหละครับ ที่เห็นนะเห็นก็เลยเอา53นี่แหละมาประกบเป็นเลขล่างด้วย ครับเอามาแยกเป็นเลขล่าง เดี๋ยวมันมา53งวดนี้
ค่ะ
ครับข้อ63เคยมาแล้วก็เลย5งวดนี้มันก็เข้าในสูตรคำนวณพอดีเห็นพอดี53ด้วย ก็เลย เอาไปจับคู่กับเลข คำนวณครับเลขคำนวณก็คือเอา453ครับใส่แล้วก็มาแบ่งเป็น453แล้วก็ตัวท้ายมันก็เป็น688นะครับเลขที่ได้มาได้เห็นมา ครับนั่นแหละ จะมีแค่นี้นะครับเลขที่ได้มา
ครับ
ครับก็รอวันใกล้ๆอีกทีนึงเผื่อมัน ได้มาอีกนะครับ
ครับ แล้วที่อาจารย์ไปทำพิธีขอมาเนี่ยขอที่ไหนมาครับอาจารย์รอบนี้
อ๋อที่เดิมนะครับที่เดิมนะครับที่เดิมที่บ้านนะครับที่บ้านที่ไปเสี่ยงเซียมซีได้716นะครับ
อืม ครับ แล้วทุกหลังๆนี่ปู่ท่านได้มาเข้าฝันบอกอะไรบ้างไหมครับอาจารย์หลวงปู่สวงอะครับ
ก็นี่แหละครับท่านก็มาด้วยครับมาด้วยแล้วก็บริวารท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มาด้วย นั่นนะก็มาด้วย ถึงวันนี้เอ๊ะทำไมมาบอกกันอย่างนี้เนาะ บอก53688นะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาแบ่งเป็น3ตัวมาเอาจับเอา453กับ688ครับ
เผื่อมาเบิ้ล
ข้างล่างก็50 59 53ครับ3คุ้ม3หาง เสี่ยงลอตเตอรี่ไว้หมดแล้ว <laughs> ชุดนี้
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ ลูกศิษย์ลูกหา FC ที่เขาถูกกับอาจารย์เยอะๆนี่เขาถูกเป็นลอตเตอรี่เป็นอย่างเป็นส่วนมากใช่ไหมครับอาจารย์
ลอตเตอรี่ก็ถูกครับ ก็ถูกหลายอย่างหลายอะไรนะก็เล่นหลายที่หลายทางนะผมก็ไม่ค่อยจะทราบ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ขนาดหลายที่
ผม
ลอตเตอรี่บ้างอะไรบ้างเขาก็ซื้อโอ้ซื้อเยอะลอตเตอรี่
อืม ครับ
ก็ถูกเป็นหลายตังค์นะครับบอก
ครับครับผม
ค่ะ
ก็คือ
สำหรับสูตรสามตัวนี้อาจารย์เน้นตัวไหนคะที่มันมีสามคู่ค่ะอาจารย์
โอ้ที่สามคู่ผมก็เน้นคือ453กับ423ครับ
อ๋อค่ะ 463นี่เป็นตัวรองใช่ไหมคะ
นั่นนะ เป็นตัวรองครับเป็นตัวรองไป ทำเป็นตัวรองไป463นะเพราะหลัก6มันออกไปแล้ว <laughs> ก็เลขเด่นก็มันก็อยู่ใน3704ก็เด่น3กับ4งวดนี้ผมดึง3กับ4เป็นตัวเด่น เป็นตัววิ่งนะเป็นตัวเด่นเป็นตัววิ่ง กะว่าชอบนะงวดนี้ชอบ3กับ4ครับ3กับ4มากเลย ครับนั่นนะแต่ถ้ามันไม่เข้าในนี้มานู่นนะก็โผล่ไป8 8แล้วมัน
ครับ
แต่ไม่น่านะผมว่าไม่น่านะเพราะหนึ่งคือ เลข688เนี่ยมันไม่เข้าในสูตรคำนวณครับเลยไม่ค่อยชอบแต่มันหนึ่งคือมันเป็นเลขทำพิธีก็ต้องเอา แต่ถ้าซื้อน้อยหน่อย <laughs> เลขเบิ้ลแต่มันก็ไม่เปลืองงบเนาะ
ครับ
เป็นเลขเบิ้ล
ครับก็คือ
มันไม่เปลืองอะไร
ในสูตรอาจารย์นี่ไม่มีเบิ้ลเลยใช่ไหมครับอาจารย์งวดนี้
มีครับมีในสูตร2ตัวท้ายมีครับมี88ก็มีครับ
โอ
88 77 33 44 55มี
้ ครับ
ครับมีแต่ผมไม่เอาครับงวดนี้มันมีเบิ้ลอยู่ในสูตรนี้มีอยู่
อืม ครับ
แต่ไม่เอาครับนั่นมีมันจะเบิ้ลอยู่ในตัวของเขาเองในสูตร เลขเด่นนี่นะครับเลขเด่นที่ให้ไป3704
ครับ
มันมีครับ ผมไปเปิดดูแล้วมีเลขเบิ้ลก็เลยไม่เป็นไรละ แต่ถ้าเบิ้ลก็น่าจะมา88แล้วมั้งคิดในใจนะก็ ให้ ญาติกันไปซื้อแหละซื้อลอตเตอรี่ได้คนละใบสองใบ เอามาเสี่ยงดู เผื่อมีโชค ครับแต่50นี่ก็อันนี้ก็โอ้หมดแล้วหาไม่ได้แล้ว
โอ้เลขดังเลยใช่ไหมครับ
50 59 53 ไม่ให้เขาไปก่อนครับก็ให้เขาไปก่อนแล้ว
ครับ
ครับให้เขาไปก่อนเลยนี่ก็ญาติกันนี่นะครับพี่น้องกันนี่นะ
อืม ครับ
ไปซื้อแต่ก็แถวบ้านนี่นะครับไปซื้อแถวบ้าน
ครับครับผม
ไล่หลักห้าละอย่างเดียวเลย
ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็งวดนี้เลขออกวันเสาร์ใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้วันเสาร์ครับวันเสาร์
ครับ เลขออกวันเสาร์ อาจารย์คิดว่าถ้าให้วิ่งนี่จะวิ่งเป็นตัวไหนครับอาจารย์ถ้าเป็นวิ่งตัวเดียวเนี่ยครับ
วันเสาร์ ผมว่าน่าจะเป็น3มากกว่า
อืม
จะชอบ3เลยครับชอบ3
ครับ
ครับ 3เพราะ3นี่ยังไม่มา3ไม่มา
สามนี่จะเป็น
แต่ก็3 3รอง4นะ
ครับครับ
แต่ชอบ 3 3
ครับผมสามเป็นบนหรือเป็นล่างครับอาจารย์
เป็นบนครับเป็นบนล่างนี่คือ5อย่างเดียวครับ
อืม
เก่ง5ตัวเดียวนะแต่ไม่รู้นะเก่ง5ตัวเดียว
ครับ
ครับ
แต่ว่า
ชอบ 5ตัวเดียว
ครับปกติเลขสูตรเลขวิ่งอาจารย์นี่ก็ไม่เคยพลาดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ยังครับยังไม่พลาดครับคอยดูงวดนี้มันจะมายังไงก็ไม่รู้
ครับ
ครับมันก็ต้องมันไม่แน่นอนนะครับบางทีมันก็พลาด ปีหนึ่งมันก็มีอยู่ครั้งสองครั้งนะครับ บางปีก็ไม่พลาดเลยบางปีก็ถูกประจำถูก บ่อยครับถูกตรงๆไปเลยก็มี
ครับ
แต่มันไม่พลาดครับมันแล้วแต่เลขแล้วแต่นั่น ถ้ามันออกตัวเก่าอย่างนี้มันก็พลาดไปครับหลักเก่าๆ
ครับ ก็คือสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งก็คืออาจารย์ให้วิ่งบนสามวิ่งล่างห้าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
อืม ครับครับผม ก็คืออาจารย์ก็กำลัง ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็อาจารย์จะทำกฐินใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ทำกฐินครับทำกฐิน ก็รวบรวม แต่ละนิดแต่ละหน่อยรวบรวมกันญาติพี่น้อง ศิษย์ลูกหาและก็ผู้ร่วมบุญมาก็มีหลายคนนั่นแหละครับมีหลายคน
ครับ
ร่วมทอดกฐิน ก็ไปเพื่อช่วยค่าน้ำค่าไฟทางวัดนั่นนะครับ ไม่ถึงกับมากมายอะไรหรอกครับ พอได้ไปร่วมกับเขาไปครับ
ครับ อ๋อก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อๆไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับก็งวดนี้ยังไงก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆนะครับ
ครับครับ ขอให้ถูกตรงๆทุกคนนะครับ
ครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่อาจารย์เน้นเนี่ยจะเน้นไปทางเป็นสูตรคำนวณหรือว่าเลขทำพิธีครับอาจารย์
ส่วนมากจะไปทางสูตรคำนวณมากกว่าครับ มันแล้วแต่ครับแล้วแต่นะแล้วแต่บางงวดครับแล้วแต่
อืม
มันไม่แน่นอน ถ้าเลข พิธีมันเข้าในสูตรคำนวณมันคล้ายคลึงกันเราก็กล้า เอาไอ้ทำพิธีครับเลยทำพิธี
ครับ
ครับแต่ทีนี้ถ้ามันไม่เข้ากันก็มันก็กึ่งกึ่งกลางๆเนี่ยนะก็จะกล้าซื้อเยอะก็ไม่กล้า
อืม
แต่ที่เห็นมาเนี่ยมันก็เห็น53 688นะก็มันก็มี53อยู่53สวย53สวยก็เลยมาจับคู่เป็น453ไป
ครับ
นะก็อยู่ในสูตรคำนวณพอดีเลยจับหลักใส่
ครับครับผมก็คือเลขทำพิธีก็มาตรงกันกับเลขในสูตรคำนวณเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ตัวหนึ่ง
ใช่ครับใช่
ครับครับ
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆวันออกโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะโทรย้ำอาจารย์อีกทีนะครับ
นั่นนะแต่ ได้ครับได้อยู่ครับได้อยู่ ครับ
ครับผมยังไงก็ขอ ภาวนาให้ถูก3ตัวตรงๆเนาะอาจารย์งวดนี้
ครับผม
ครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมจิตเลขทำพิธีแล้วก็เลขสูตรคำนวณที่ปล่อยไว้ตั้งแต่ต่องวดนะครับท่านผู้ชมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ